ศัพท์ในมือครับ ถือขึ้นมาแล้วก็เปิดแฟลชนะครับเราจะสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันนะครับ ถือขึ้นมาแล้วก็เปิดแฟลชนะครับอุ๋งอิ๋งจะร้องผลงานเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านสิบเก้าล้านวิวกับผลงานเพลงนี้ครับพี่น้องครับ อ่าเปิดแฟลชกันทุกคนนะครับขอเลยนะครับขอความร่วมมือนะครับถือว่าเป็นมือนะครับเก็บประวัติศาสตร์น้ำกันนะครับเดี๋ยวช่องข่าวอมรินทร์นะครับไทยรัฐต่างๆไปลงข่าวนะครับอ่าพี่น้องอย่าเฝ้าเมาเอ้าแล้วก็จะจบผลงานเพลงนี้กับสีเงาไปเลยนะครับวันนี้เงาจะสอดแจ้งปังจังปังเลยเอาครับมีโทรศัพท์จับขึ้นมาครับแล้วก็เปิดแฟลชนะครับขอนะฮะขอนะฮะ
จะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับพี่น้องครับมื้อนี้บัตรปิดฤดูกาล
ทุกคน
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าทับหกสิบหก
แมนครับ สันหน่อยมันเสียบ่มวนมันเสียบ่งาม
มันสีบ่มวนมันบ่สีบ่มวน
อ่า
อ่าขอไฟโทรศัพท์ด้วย
อ่า
ทะเลดาวทะเลดาว
ทุกคนนะครับขอทุกคนนะครับเราจะเก็บภาพความทรงจำดีๆด้วยกันครับเอากับผลงานเพลงนี้ครับคลิปแรกเพลงแรกที่เพิ่นมาสมัครกับแม่หลังฮ้านครับ
ครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้มาเป็นผลงานเพลง
เอาฝัน
หอบฝันมาหลังฮ้านครับเอา
มาหลังห่าน
ฝากมีซิงเกิลผลงานเพลงกันแล้วกันค่ะ
ยกมือไปนับกันครับพี่น้องครับถือโทรศัพท์นะครับ ผู้ใด ยกไปนับกันให้ลำลำด้วยครับเหมือนผู้ใด จับโทรศัพท์ขึ้นมาให้ถือเลขให้ถือหวยสามตัวเต็มๆครับมือครับ
เด็กตาดำๆก่อนวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงพำแก้บุญหมอสามอย่างน้ำเสียงใจที่ มี โอ้กับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บหากเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ใน
เอาช่วยกันร้องครับเอา
หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลพากันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวง ผมดีใจ ของยืนงง พ่อหัวหน้าวงพระพ่อวงหมอ ลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือ
คือล้างถ้วยล้างสา
บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา
ผู้ใดจับโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแฟลชมือถึงเลขสามโตเต็มๆเลยครับ หอบฝันมาหลังฮ้านครับสิบเก้าล้านวิวจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยิ่งใหญ่มากครับวันนี้ครับ ลำดับเรื่อยๆนะกันครับ
ลองได้ซอยกันลองนะคะเด้อ หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง เหมือนฟ้ามันดานพาผ่านเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลำ
ถ้วยล้างสา
บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลูกเปล่า ใส่เสื้อลาสาว ผู้หอบบ้าน มาลัง หาน
ขอบคุณนักข่าวอัมรินทร์ทีวีนะครับ ขอบคุณสื่อมวลชนหลายๆช่องนะครับ
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้ามันนานพาบ้านเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอ ลำ เสียงผู้มนต์สวยๆอีกเทื่อก็แล้วกันค่ะ
ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง